ถ้าฝนก็ตก แวะรับผู้โดยสาร นี่นะครับลูกทัวร์ของพวกเรา ไม่มียูทูบบงยูทูบเบอร์นะครับก็จะมา สภาพรถโอ้โหยับเยิน สภาพรถยับเยิน รถไม่บักปะ ว่าจะถึงไปไปกลับกลับก็อาจจะต่อตรงต่อพาร์ทสอง ติดตามผมแค่ห้าคนนี้ฝากติดตามด้วยละกัน ฝากไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ Audygamming ผู้ติดตามห้าคนอย่างโดยช่องปลอมล่ะ นี่ถ้าผมก็เหยียบร้อยยี่ ใช้คำว่าเหยียบร้อยยี่เองนะครับ รถเมล์เขาเหยียบแค่แปดสิบ ไม่ได้หรอกฝ่าไฟแดง เฮ้ยเหี้ยรถอะ รถบินรถบิน รถบินอะ คิดดูเหยียบเร็วเกิน เอ้า ไทยนอ
My God, I'm very rich.
เดี๋ยวผมต้องรีบปิดคลิปแล้ว เพราะว่า ต้องรีบปิดคลิปนะเราจะมีตา YouTube อีกคลิป เพื่อติดตามนะครับ คลิปอาจจะยาวเกินนะครับ ติดตามยิ่งน้อยๆไลฟ์สดยังไม่ได้ต้องติดตามห้าสิบครับ ติดตามห้าสิบเมื่อไหร่ครับผมจะมาไลฟ์สดให้ดูกัน ฝากไปกดติดตามเองฝากบอกเพื่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่น เอฟ ซี ให้ดูนะครับทีหลัง เดี๋ยวจะมาเล่น เอฟ ซี ให้นะครับพี่คลิปหลัง อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เที่ยว เลี้ยวเลยเลี้ยวเข้าเลย นี่นะครับนี่ก็เป็นออก ผมปิดไฟแล้วก็เขียแปะอะไร ไฟมันมืด อ๋อแล้วไม่รถเขาเยอะ อุ้ย อ้าว เดี๋ยวขอแวะเติมน้ำมันก่อน เดี๋ยวขอแวะเติมน้ำมันแป๊บ น้ำมันเหลือสี่สิบสองลิตรไปไม่ถึง แม็กเลย
Dimulai dari angka nol ya.
วันนี้นะพุทธศักราช หยุดยาวยาวๆ อาจจะเป็นโปรเจกต์
Terima kasih, hati-hati di jalan.
อยู่ถึงรัตนสิบคี ฝนตกแหละ มองทางก็ไม่ ตึกอะ โอ้ ตะกี้มองทางเลยไม่เห็น ผมต้องรีบเข้าตัวเมืองให้เร็วที่สุด ต้องรีบเข้าตัวเมืองให้เร็วที่สุด โอ้ยพายุเข้าเลย โอ้ย นั่นนั่นนั่นชน มันเปิดมันก็ โอเคเดี๋ยวเราต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลย นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ โอเคอย่าลืมกดติดตามด้วยละกัน ถ้าใครไม่กดติดตามก็จะไปบุกหน้าบ้านเลย นี่ครับตอนนี้ผมเหยียบร้อยหกสามแล้วนะครับ เหยียบร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวให้ดูร้อยเจ็ด ถ้าโล่งๆกว่านี้ก็เหยียบแช่ๆยาวๆเลย เพื่อมาขึ้นเนิน โอเคเลย ครับบ๊ายบาย